งานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับ ทุกเรื่องล้วนมีคุณค่าแตกต่างกันไปในแต่ละสาขา และสำหรับงานวิจัยที่จะนำเสนอในวันนี้นั้น ก็เป็นงานวิจัยที่ได้รับรางวัลจากการประชุมทางวิชาการครั้งที่ 41 ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยนะครับช่วงซึ่งนำผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออกเผยแพร่สู่สังคมครับและวันนี้ช่วงของเราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งทำงานวิจัยเกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคพืชโดยชีววิธีนะครับด้วยการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาครับจะเป็นอาจารย์ท่านใดไม่ได้นอกจากอาจารย์จิรเดชแจ่มสว่างครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์จิรเดชนี่ก็อยู่ประจำภาควิชาโรคพืชนะครับคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับ
โรคพืชครับ
ทราบว่าอาจารย์ทำการวิจัยนะครับเกี่ยวกับการควบคุมโรคพืชอยู่ด้วยการ โดยใช้วิธีชีววิธี
ครับ
นะครับ
ผมก็เน้นเกี่ยวกับการควบคุมโดยใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นหลักนะฮะแล้วก็วิจัยเรื่องนี้มา
อืมครับผม
15-16 ปีแล้วครับ
โอ้โห ก่อนผมจะมาทำงานตรงนี้อีกนะครับการทำงานของอาจารย์นี่ขั้นตอนแรกๆนี่ยุ่งยากไหมครับกว่าจะเอามาเป็นเชื้อรา
ครับ ครับ ก็ยากเหมือนกันนะฮะว่าสิ่งยากอยู่ที่ว่าเชื้อเนี่ยมันมีอยู่แล้วในดินนะฮะ
เออฮะ ครับ อ๋อเหรอครับ
ทีนี้เราก็จะต้องไปแสวงหาคือต้องไป
อืม
แยกเชื้อจากดินเอามานะครับแล้วก็มาทดสอบ
ครับ ฮะ
ในห้องปฏิบัติการก่อน
อืม
ทดสอบในเรือนปลูกพืชทดลองกับต้นกล้าที่เราปลูกในกระถางนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
และจากนั้นเราก็จะไปทดสอบในสภาพพื้นที่คือเป็นสวนจริงๆนะฮะก็จะใช้เวลายาวนานเพราะว่าโรคพืชมีหลายโรคที่เกิดจากเชื้อราในดินเนี่ยนะฮะ
อืม ครับผม ครับ อ๋อใช่ ครับผม
แล้วก็ตัวพืชก็มีหลายชนิดเราก็จะต้องวิจัยใช้เวลามานาน
ใช่ฮะ งั้นผมต้องถามขออนุญาตถามอาจารย์แบบที่คนไม่รู้นะครับว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาจริงๆแล้วคืออะไรครับอาจารย์
ครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มานี้ก็เป็นเชื้อราที่อาศัยอยู่ในดิน
ครับ อืมครับ
นะครับอยู่บนเศษซากพืช
ครับ
หรือสิ่งมีชีวิตที่ตกลงไปแล้วก็ตายอยู่ในนั้นนะฮะเขาจะใช้นั้นเป็นอาหาร
ครับ อืม ครับ
นะฮะ เราจะใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราก็ต้องไปแยกเชื้อจากดินขึ้นมา
อืม
แล้วก็มาทดสอบนะครับในห้องปฏิบัติการ
ครับ ครับ
นะครับดูว่าสายพันธุ์ไหนดีเราก็คัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีไปทดสอบในเรือนปลูกพืชทดลอง
อืม อ๋อ ครับอาจารย์ครับจากการทำงานวิจัยเรื่องของเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ผ่านมา15ปีนะครับผลงานวิจัยเป็นไงบ้างครับ
ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับเราใช้เวลาในช่วงของ10
ครับอืม
ปีเนี่ยนะครับกว่าที่ผลงานนี้จะนำออกมาเผยแพร่และถ่ายทอดให้กับบริษัทเอกชนครับเอกชนเขาก็จะไปผลิตในรูปของผงเชื้อนะฮะใส่ถุงนะครับเป็นรูปผงเชื้อแบบนี้
ครับ โอ้โห อืม ครับผม ครับ ฮะ
แล้วก็เราจะมีปัญหาในเรื่องของเชื้อว่าเขาจะอยู่ได้นานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืมครับ
เราก็เลยต้อง
ต้อง
มันอาจจะมีราคาแพงต้องมีการลงทุนนะครับ
ฮะ ก็เลยต้องกลับมาแก้กันอีกนิดนึงว่าจะทำยังไงให้ถึงมือเกษตรกรได้ง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้ในรูปในอดีตก็เหมือนกันนะฮะเราก็มีอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าเชื้อสดอันนี้นะฮะ
อ๋อครับ ฮะ อ๋อครับ
อันนี้เป็นรูปที่เราได้มอบเชื้อให้กรมส่งเสริมการเกษตรนะฮะ
อ๋อครับผม
เขาเอาไปเผยแพร่โดยการเลี้ยงบนเมล็ดข้าวฟ่าง
ครับ อืมโทษนะครับ
นะฮะแล้วก็เอาไปให้เกษตรกรใช้นะครับ
อืม อ๋ออันนี้เป็นเมล็ดข้าวฟ่าง
เป็นเมล็ดข้าวฟ่างแล้วก็มีเชื้ออยู่ในนี้ครับ
เชื้อจะอยู่เกาะอยู่บนนี้นะครับ
ทีนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นที่ว่า อันนี้เกษตรกรทำเองไม่ได้นะครับ
ครับอืม
อันนี้จะต้องให้นักวิชาการเป็นฝ่ายทำนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับ
เราก็เลยคิดว่าถ้าเกษตรกรยังทำไม่ได้เองเนี่ยมันก็จะลำบาก
ครับ อืม
การใช้ก็จะไม่ทั่วถึง
ใช่ครับ
เราก็เลยคิดค้นวิธีที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยเขาทำเองได้นะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ อืม
เราก็เลยหาวิธีที่จะเลี้ยงเชื้อบนเมล็ดข้าวนะครับ
อ๋อครับเป็นข้าวแบบไหนครับอาจารย์
อันนี้เป็น ปลายข้าวหรือเป็นข้าวสารก็ได้
ครับ ครับ
แล้วก็วิธีการที่เราคิดก็จะง่ายขึ้นนะครับโดยการ
อืม
เรารู้ว่าเกษตรกรเนี่ยทุกบ้านเขามีหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะฮะนั้นเราก็ให้เขาใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนี่ย
ครับ <laughs> ครับ ครับ
เป็น เครื่องมืออุปกรณ์สำคัญ
อุปกรณ์ ส่วนหนึ่ง อืมสำคัญเลยนะครับ
นะฮะ แล้วก็ใช้ข้าวนะครับ 3ส่วน
ครับผม อืม
น้ำ2ส่วนนะฮะให้เขาใส่ไปในหม้อข้าวแล้วพอหุงข้าวเสร็จเนี่ยเขาก็ได้ข้าวสุกมานะครับพอข้าวสุกก็วิธีการง่ายมากเลยก็คือตักข้าวสุกนั้นน่ะตอนที่ยังร้อนเนี่ยนะฮะใส่ในถุงพลาสติก
ครับ ครับ ครับใช่ครับ อืม ครับ อ๋อครับผม
นะครับเราจะกำหนดไว้ว่าใช้ถุงขนาด8 คูณ 12 นิ้วนะแล้วก็ใส่ข้าวไปประมาณ3ทัพพีก็จะได้ประมาณ 250 กรัมต่อถุง
อืม ครับ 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 ครับ
จากนั้นก็ให้เขาหยอดเชื้อลงไปในถุง
ครับ
นะครับหยอดเชื้อรอให้ข้าวเย็นก่อนนะ
อ๋อ
<laughs> ต้องรอให้ข้าวเย็นก่อน
ถ้ารอข้าวร้อนนี่เชื้อตายหมด
ข้าวร้อนเชื้อตายแน่
<laughs> ครับผม
รอให้ข้าวเย็นเสร็จแล้วก็หยอดเชื้อลงไปในถุง
ครับ ครับผม
นะฮะเราก็ได้คิดค้นเพื่อให้ความสะดวกเนี่ยก็เลยทำเป็นเชื้อรูปหัวเชื้อนะฮะ
อืม อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นรูปหัวเชื้อ
ครับ
เป็นขวดแล้วก็ในขวดก็จะมีผงเชื้อนะฮะวิธีการก็คือเอาเชื้อนี้ใส่เข้าไปในถุงตอนที่ข้าวเขาจะเย็นแล้วเกือบเย็นแล้วเนี่ยนะฮะจากนั้นเราก็แค่รัดยางที่ปากถุงเขย่าเชื้อให้เข้ากันนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ <laughs>
ให้เข้ากับข้าวแล้วนะฮะแล้วก็ให้กระจายตัว
อ๋อครับผม ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะรวบถุงแล้วก็ใช้เข็มเนี่ยทิ่มนะฮะเข็มเนี่ยเจาะนะครับจะเจาะบริเวณรอบๆรอบๆปากถุง
อืมทำไมต้องทิ่มไปครับอาจารย์ อ๋อ ครับผม
นะครับอันนี้เหตุผลก็คือเชื้อเขาต้องการอากาศ
อ๋อครับ
นะฮะ ทีนี้ต้องการอากาศเราก็แค่ไปวางไว้ในห้องที่มีแสงสว่างพอสมควรแสงไฟนีออนจากบ้านจาก
อืม ก็ได้
อะไรก็ได้นะฮะ
อ๋อครับแต่มีแสงหน่อยนึง
นะครับแล้วก็ขั้นตอนเราจะละเอียดนิดหนึ่งก็คือ2วันปั๊บเราต้องมาขยำอีกทีหนึ่งเบาๆนะฮะ
ครับผม อืมครับผม
แล้วก็จากนั้นก็บ่มต่อไปพอครบ6วันหลังจากที่เราทำเนี่ยนะฮะ 6 ถึง
ครับ ครับ
7วัน
ครับ
เราก็จะได้เชื้อที่มีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียว
อืม ผมว่าสีเขียวนี้ค่อนข้างจะเป็นเขียวที่ดูสมบูรณ์แบบนะฮะ
อันนี้เขียวดีมากเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหมฮะดูแบบไม่ใช่มีเชื้ออะไรติดเข้ามา
ครับ
ครับพอทราบกันไปแล้วนะครับทีนี้มาถึงวิธีการใช้แล้วครับอาจารย์
เราใช้ได้ทุกแบบเลย
อืม
สารเคมีใช้ได้ยังไงเราใช้ได้เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
นะครับตั้งแต่คลุกเมล็ดพืชนะฮะ
นะครับ อ๋อครับก่อนปลูกใช่ไหมฮะเอามาคลุกก็ได้
คลุกเมล็ดพืชก่อนปลูกก็ได้ นะครับหรือเราเอาไปผสมกับพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะฮะแล้วก็เอาไปหว่านในแปลงหรือเอาไปรองก้นหลุม
อืม ครับ ครับ
นะครับก็ได้หรือพอเสร็จแล้วนะครับอยาก
อืม
จะฉีดพ่นก็ได้นะฮะเราก็ทำผสมน้ำเป็นรูปน้ำเขียวๆ
อ่า โอ้โห อาจารย์นี่คิดครบวงจรเลยจริงๆรูปน้ำเขียวๆนี่ทำยังไงครับอาจารย์ครับ
นะฮะ ครับก็จะได้ ฮะ ไม่ยากนะฮะก็เอาน้ำใส่ถุงล้างๆออกไป
อ๋อแค่นั้นเอง
แล้วก็กรองเอาเมล็ดข้าวออก
อ๋อครับผม
เราก็จะได้น้ำเราเรียกน้ำสปอร์เนี่ยนะครับ
อ๋อครับ
อันนี้ใช้ได้สารพัดเลย
อืม
นะฮะจะเอาไปฉีดพ่นลงไปตั้งแต่ต้นกล้าเลยปลูกพืชไปแล้วจะไปฉีดที่โคนต้นก็ได้นะครับหรือจะไปฉีด
ต้นกล้าอ๋อครับ ครับ ครับ นะฮะ
บนต้นที่มี
ครับ
พืชโตเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับก็ได้
ครับผม แล้วถ้าสมมติในกรณีที่พืชโตแล้วเนี่ยมีแมลงรบกวนหรือว่ามีโรคอาจจะเป็นโรคต่างๆใบจุดหรือใบเน่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ครับคือ
ตรงนั้นใช้ได้ไหมครับอาจารย์
อันนี้เป็นอันที่เรากำลังให้ความสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยนะฮะเรายังคิดว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยเข้ามาจากดินเขาน่าจะไปควบคุมเชื้อโรคพืชที่อยู่ในดินเป็นหลัก
อืม ครับ อ่า ครับ
นะฮะแต่จากรายงานต่างประเทศเขาก็มีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยว่าเราไปคุมโรคบนใบได้
ครับ ครับผม อ๋อ
ตอนนี้เราก็เลยเริ่มทดลองแล้วก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะดีมากนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
ขณะนี้เราทดลองใช้ฉีดป้องกันโรคกุ้งแห้งของพริก
อืม
นะฮะพริกชี้ฟ้านะครับ
<laughs> เป็นโรคกุ้งแห้ง
เป็นโรคกุ้งแห้งอันนั้นเกิดจากเชื้อรานะฮะเข้าทำลายที่ผลพริก
นะครับ อ๋อครับผม อืมครับ
ก็ได้ผลตอบสนองที่ดีนะฮะแล้วก็ไปฉีดในเกษตรกรเขาเป็นรองของเขาเองนะครับก็ฉีดบนหน่อไม้ฝรั่ง
ครับผม อืมครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าไปหยุดโรคที่ทำให้เกิดเป็นจุดเป็นแผลเรียกโรคตาเสือนะฮะ
อ๋อ ครับผม
บนหน่อไม้ฝรั่งได้อันนี้ก็เลยทำให้เราพยายามมุ่งที่จะเข้ามาวิจัยด้านนี้มากขึ้น
ครับ ครับ อืมครับ
รวมทั้งไตรโคเดอร์มาเองเนี่ยต่างประเทศเขาวิจัยนำไปเยอะเลยว่า
อ๋อครับ
มันไปกระตุ้นให้พืชต้านทานโรคได้
ครับ
นะฮะฉะนั้นเราฉีดไปปั๊บหรือใส่ไปในดินปั๊บเนี่ยนะฮะพืชเขาจะมีการตอบสนองแล้วก็ส่งสารบางอย่างขึ้นไปบนส่วนบนของลำต้นพืชเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เป็นวิทยาคารที่ใหม่นะขณะนี้กำลังให้ความสนใจกันเยอะ
ใหม่เลย ครับผมอาจารย์แล้วการทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาแบบใหม่นี้อาจารย์ได้มีวิธีการอบรมให้เกษตรกรบ้างไหมครับ
ครับ ครับโชคดีปีนี้นะครับเราได้รับทุนสนับสนุนจากสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับผม ครับ
มอบทุนให้มาก้อนหนึ่งสำหรับการเผยแพร่เทคโนโลยีอันใหม่นี้โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรท่านใดที่รวมตัวกันมาสัก
อืม ครับผม
30-40 คนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มาติดต่อที่เรานะครับถ้าเราพร้อมจะมารับการฝึกอบรมที่เราก็ได้หรือถ้าท่านไม่สะดวก
ครับ ครับ
นะฮะก็ขอให้ติดต่อมาถ้าทางคณะทางทีมงานเราไปได้นะครับผมก็พร้อมที่จะไปเผยแพร่
ครับผม อืม
เชื้อราไตรโคเดอร์มานี้ทั้งวิธีการผลิตการขยายการใช้
ครับ อืมครับ
นะครับโดยไม่ท่านไม่ต้องเสียสตางค์เลย
ครับผม
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืองานวิจัยนะครับและการบริการวิชาการดีๆจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับการทำเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับผมแบบใหม่ป้องกันโรคพืชได้หลายชนิดทีเดียวนะครับอาจารย์ครับช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับน่าเสียดายจริงๆนะครับงานวิจัยมีประโยชน์อย่างนี้นะครับก็ทราบว่างานวิจัยตัวนี้ก็ได้เป็นผลงานวิจัยดีนะครับในการประชุม
ครับ การประชุมวิชาการ
วิชาการ
ปีที่แล้วครับ
ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้คงต้องขอบคุณอาจารย์มากที่ให้ข้อมูลและก็ความรู้มากมายเลยทีเดียวเป็นประโยชน์กับผู้ชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน
ครับ